สวัสดีค่ะ มาพบกับไก่อบบ๊วยนะคะ เมนูนี้นะ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ กับซอสมะเขือเทศก็ได้ แล้วก็ร้อมด้วยข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ลงคลิปให้ดูแล้วนะคะ อยู่ในช่องน้ำค้างลดพุงหลากหลายสไตล์นะคะ วันนี้เรามาเจอกันในช่อง ดี ไอ วาย เพชรเอกหลากหลายสไตล์ค่ะ มาเสิร์ฟแล้วจ้า เนาะก็จะถ่ายให้ดูแวบๆนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องใส่เครื่องแบบนะคะเนาะเดี๋ยวจะไม่ผ่านสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีครับยังครับลูก
สวัสดีครับ
อ่า กินเลยครับ เอา <laughs> หาวตื่นเช้านะคะ เนาะบอกด้วยนะว่าอร่อยไหมนะคะ วันนี้เราจะมาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่าจะไม่ได้ถ่ายน้องนานนะคะ ร้อนนะลูก เพิ่งออกจากเตาเลย เพิ่งอบร้อนๆเลยนะคะ เนี่ย แล้วก็เอามาให้เลยนะ อืม เลือกไอ้ตรงที่กินยากซะด้วย แต่อร่อย อร่อยไหมครับ
อืม
ได้รสชาติหรือยัง โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะมาประมาณนี้เนาะ ใครอยากขออีกคำหนึ่งได้ไหมลูก ระวังร้อนนะครับ นี่นะ ไก่อบบ๊วยนะคะ เมนูนี้ เมนูแนะนำเลยนะสำหรับน้ำค้างนะคะ ตรงดำๆไม่กินนะลูก เอาอันใหม่ได้ไหม อันนั้นมันดำนะคะ อบด้วยหม้ออบไร้น้ำมันนะคะ ใช้เวลากี่นาทีก็บอกไว้ในคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปรับชมได้เลยนะชอบกินหนังนะคะ แต่ว่ามันร้อน น่าสงสารเด็กน้อยจังเลย เดี๋ยวแม่ดูให้ อ๋อ ไม่ร้อนแล้วดึงได้เลย โอ้โห ไม่ร้อนแล้วค่ะทุกคนดูควันสิ <laughs>
ไม่ร้อนเลยใช่ไหมแม่
ไม่ร้อนเลย
อร่อยมาก
ยกนิ้วโป้งหน่อยครับ กินเร็วๆนะครับ จะได้ไปโรงเรียนครับผมกินหมดนะคะเนี่ย น่องใหญ่ๆอย่างนี้เขาก็กินหมด
แต่ข้าวไม่หมดครับ
<laughs> แต่ข้าวไม่หมด เอาให้หมดนะลูกนะ อ่ะ หมด หมดมือนี้แล้วสวัสดีครับ ลาท่านผู้ชมด้วยลูก
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าที่สำคัญเป็นกำลังใจให้ช่อง ดี ไอ วาย เพชรเอกหลากหลายสไตล์ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs>